เมื่อเรากรีดเสร็จแล้ว เราก็มาลงในน้ำยา นี่น้ำยาคนละตัวนะ ตัวเนี้ยเพื่อ กัดร่องมันก่อน เพราะไม่นั้นเดี๋ยวเวลาตอนที่เรา ลงงานอะ ยางตัวนี้สำคัญที่สุดเลยแหละ สีเกาะไม่เกาะก็อยู่ตรงนี้แหละ เดิมน้ำหลุดไม่หลุดก็อยู่ตรงนี้แหละ ต้องแบบ คนที่ ใจนิ่งจริงอะ กรีดเพื่อจะเย็บแล้วก็ขวาง แล้วต้อง ทิ้งน้ำยาไว้เป็นคืนอะน้ำยาประสานอะ น้ำยาที่จะไปล้างประสาน พวกเก็บ รอยพวกเนี้ยสำคัญที่สุดเลย ไอ้ใครเย็บอย่างนี้ใครช่างที่ไหนก็เย็บได้นะกรีดและเย็บเนี่ยแต่ว่า signature มันคือเก็บรอยอ่ะเอาอะไรมาเก็บคือไอ้ตัวที่ สำคัญที่สุดก็ไอ้ตัวเกาะนั่นแหละ ที่ทำให้ยางมันเกาะกันนะ ยาก เพราะสีก็ไม่เกาะ ใจนิ่งนิ่ง แต่เราต้องมีหุ่นรองเท้าข้างในด้วยนะเนี่ยหุ่นตัวเหลือง เพราะพวกนี้ถ้าไม่มีอะไรรองรับอ่ะ อันตราย พาราเดียมก็ข้อเสียมันในรองเท้าพาราเดียมเป็นรองเท้าที่ดีนะใส่สบายนิ่มผมยังชอบเลยแต่ว่า ไอ้ขอบมันนี่แหละ เนี่ยบางก็คิดตั้งนานเลยเนี่ย บางก็คิดว่าจะทำยังไงบนแท้บางก็คิดได้ จึงใช้น้ำยาเข้ามาช่วยเก็บ คือถ้าเราเย็บอ่ะมันทนไง แน่นอนเลยอ่ะ แต่เราไม่อยากให้มันเห็นนะ ซึ่งเห็นก็สวยลายเย็บจริงบางเย็บสวยอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการไม่ให้มันเห็น เราแก้ปัญหาได้อะ ก็ได้โชคดีนะได้น้ำยาตัวนี้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศอะ แพงหน่อยที่ชัวร์แต่มันก็ตอบโจทย์ได้ แต่ก็ต้องใช้สีนี่เคมีตัวเดียวกันนะ ใช้สีอย่างอื่นไม่ได้ พวกนี้ต้องเป็นตัวเคมีที่เขาทำมาด้วยกันเพราะว่าไม่นั้นเคมีมันจะทำปฏิกิริยา ต่างกัน เป็นงานที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดแต่ที่นี่ก็ต้องเอา น้ำยาลงก่อนนะตัวเนี้ยถ้าคุณกรีดเลยนะไม่ได้นะมันลื่นเทคนิคมันก็มีน้ำยาลง